สวัสดีค่ะ ชื่อวนิดาพรหมบุตรนะคะ หรือที่อาจารย์หลาย ๆ ท่าน แล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่อรรถวิทย์เรียกก็คืออาจารย์เป็ดน้อยค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นครูสอนดนตรีอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายประถมศึกษาศึกษาศาสตร์ค่ะ ย้อนไปเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วนะคะ เมื่อพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ได้มีโอกาสทำงานที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมไทยโรงเรียนอรรถวิทย์พณิชยการค่ะ มีหน้าที่สอนดนตรีไทยแล้วก็นาฏศิลป์ไทยให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็ดูแลกิจกรรมแล้วก็โครงการต่างๆ ของโรงเรียนค่ะ ภารกิจต่างๆของศูนย์ในช่วงนั้นนะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะมีอาจารย์กัลยาแล้วก็อาจารย์เลอพงศ์เป็นหัวหน้างานค่ะ เป็นผู้ใหญ่ที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กำลังใจกับทีมงานของเรามาโดยตลอดนะคะ อาจารย์กัลยาเป็นต้นแบบในเรื่องของการวางตัว แล้วก็การบริหารการจัดการงานอย่างเป็นระบบนะคะ อาจารย์กัลยามักย้ำอยู่เสมอนะคะ ว่าอาจารย์ต้องสวยคุณครูต้องแต่งหน้าทำผมให้ดูดีเสมอค่ะ ห้องทำงานก็ต้องเรียบร้อยแล้วก็สะอาดนะคะ ส่วนอาจารย์เลอพงศ์เป็นตัวอย่างของผู้บริหารที่ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเมตตา แล้วก็ทุ่มเทกับงาน ดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่มากค่ะ ในช่วงเวลานั้นนับเป็นเวลาที่กิจกรรมของอรรถวิทย์นะคะมีความโดดเด่นมากนะคะ โครงการและก็กิจกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากค่ะ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักเรียนจากอรรถวิทย์นะคะ ทั้งนี้ก็มาจากผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์นะคะ แล้วก็การร่วมการมีเพื่อนร่วมงานที่มีความรักในการทำงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ ความผูกพันที่อรรถวิทย์ก็ยังอยู่ในใจเสมอนะคะ โดยเฉพาะการได้รับการสอนงานด้วยความเมตตาจากอาจารย์กัลยาและก็อาจารย์เลอพงศ์ค่ะ ยังเป็นสิ่งที่อาจารย์วนิดาระลึกถึงอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ยังนำมาปรับใช้ในการทำงานถึงทุกวันนี้นะคะสำหรับอาจารย์สุภาพรอาจารย์ฟองคำแล้วก็อาจารย์วิมลนะคะ แล้วก็ลุงเล็กค่ะ ผู้เกษียณในวันนี้นะคะ ทุกท่านเป็นกำลังสำคัญให้อรรถวิทย์มาโดยตลอดนะคะ อาจารย์วิดาเชื่อว่าทุกท่านมีความรักและก็ความผูกพันเช่นเดียวกันกับอาจารย์วิดานะคะกำลังแรงใจแล้วก็ความดีของอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนสร้างให้อรรถวิทย์เติบโตไปพร้อมกับการที่มีส่วนสร้างให้นักเรียนของอรรถวิทย์เป็นกำลังสำคัญของชาตินะคะ สิ่งนี้คือความมีภาพแล้วก็ความทรงจำ สำหรับอาจารย์ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์กัลยาแล้วก็อาจารย์เลอพงศ์แล้วก็ผู้เกษียณทุกท่านนะคะ ที่ได้เดินทางมาสู่ช่วงเวลาแห่งความสำเร็จอันภาคภูมิใจในชีวิตการทำงานของทุกท่านค่ะ ขอให้อาจารย์ทุกท่านใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีความสุขในการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะ สวัสดีค่ะ